สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวารีจะมาสวดมนต์ในบทสวดมหาจักรพรรดิค่ะ ใครที่มีความปรารถนานะคะ ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน มีโชค มีลาภค้าขายร่ำรวยนะคะ สมควรนะคะที่จะน้อมเอาบทสวดนี้นะคะ ไปสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ให้มีสติปัญญาในการทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ วิธีนะคะสวดเนี่ยให้สวดได้ตามกำลังวันเกิดค่ะ อย่างเช่นนะคะครูวารีมีนี่ นะคะของหลวงปู่ดู นะคะ แล้วก็หลวงตาม้านะคะ ก็บอกว่านะคะให้สวดนะคะวันอาทิตย์ให้ได้ 6 จบ วันจันทร์นะคะให้ได้ 15 จบ วันอังคาร 8 จบ วันพุธ 17 จบ เชื่อว่าทั้งกลางคืนกลางวันนะคะ 17 จบ วันพฤหัสบดีนะคะ 19 จบ วันศุกร์นะคะ 21 จบ และวันเสาร์นะคะ ก็ 10 จบนะคะ สมควรที่จะสวดให้ได้ตามกำลังวันของที่ตัวเองเกิดนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะสวดนะคะ เราก็มานะคะกราบพระนะคะ วิธีกราบพระนะคะ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าได้กราบนะคะ ให้เสร็จไปไม่ใช่ เราจะต้องน้อมรำลึกนึกถึงนะคะ คุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่กราบนะคะครูวารีก็จะกราบประมาณนี้นะคะ ก็มือไว้ตรงนี้นะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
อัญชลี วันทา อภิวาท
ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเจ้า
อัญชลี วันทา อภิวาท
ข้าพเจ้าขอถึงพระสังฆเจ้า
อัญชลี วันทา อัญชลี สาธุ ทีนี้เรามาตั้งนะโมสามจบกันนะคะครูวารีจะสวดนะคะ บทสวดเนี่ยในทำนองเพลงนะคะ เพราะครูวารีคิดว่ามันไพเราะดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาสวดกัน 17 จบนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโน พรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภราศีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภราศีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนา พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทา นังวรังคันทัง สีวลี จากมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเชมิ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ฟัง บทสวด มหาจักรพรรดินะคะ 17 จบนะคะ ซึ่งเป็นบทสวดที่กำลังของวันพุธหรือวันพุธกลางคืนก็ได้ค่ะ ได้สวดกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ เย็นสบายไหมนะคะนำไปสวดกันเยอะๆนะคะ ให้เป็นประจำทุกวัน จะทำให้จิตใจเราดีขึ้น แล้วก็อะไรๆก็จะดีขึ้นนะคะ ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ครูวารีก็ต้องขอลาไปก่อน จะนำบทสวดมนต์บทต่อไปนะคะ มานำเสนออีกวันหน้านะคะ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้ครูวารีไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ